ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova ครับวันนี้ครับ Black Desert Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นเราจะมาว่าด้วยเรื่องของสัตว์เลี้ยงกันอ่าสัตว์เลี้ยงกลับมาเนี่ยมาพูดไปแล้วใช่ไหมครับคลิปนี้มาดูสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยหน้าที่ของมันคืออะไรครับมันมีหน้าที่หลักๆด้วยกันหลายประการมากนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิกที่สัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งก่อนกันแล้วกันประการแรกเลยครับผมมันจะช่วยเก็บของให้เรา เออฟังไม่ผิดนะครับแต่ว่ามันมี cooldown นะเวลาที่เราไปสู้เนี่ยแล้วมีกล่อง drop ออกมาเนี่ยถ้าเกิดเรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันจะไปคนไปเก็บให้นะครับเราไม่ต้องเก็บเองก็ได้แต่มันจะมี cooldown ครับซึ่งสามารถดูได้ที่นี่ ให้ดูที่ลูกศรผมปักไว้กันแล้วกันอย่างเช่นอ่าสเปโร่ตัวนี้ของผมเนี่ยหนึ่งนาทีสี่สิบแปดวิจะไปเก็บของตลอดเข้าใจใช่ไหมอ่านั่นแหละนี่ก็คืออันแรกอันที่สองครับมันจะมีเป็น skill ติดตัวนะซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของสัตว์เลี้ยงของเรายิ่ง rank สูงขึ้นจะมี skill มากขึ้นนะครับและ skill ของสัตว์เลี้ยงก็สามารถอัปเกรดได้โดยการกดปุ่มด้านขวานะครับซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะอย่างเช่นเนี่ยขั้นหกไปขั้นเจ็ดใช้เวลาเก้าชั่วโมงอ่ะซึ่งผมจะบอกว่ามันสามารถเร่งความเร็วได้นะตัวเขียวเลยกดปุ๊บมันจะบอกว่าใช้แต้มเอ่อแต้มพลังงานเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้าเกิดมีแต้มพลังงานเหลืออยากจะเร่งความเร็วก็ได้แล้วแต่แต่มันใช้แต้มค่อนข้างเยอะนะอันนี้ลองพิจารณาดูกันเองแล้วกัน อ่ะทีนี้นะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งคืออาหารหมดทำยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยอยากให้สัตว์มันออกไปช่วยเก็บของให้เราเนี่ยเราจำเป็นต้องให้อาหารใช่ไหมครับอ่าแล้วถ้าเกิดอาหารหมดทำยังไงมาที่เมืองก่อนครับก็เมืองไหนก็ได้ครับมีทุกเมืองครับแล้วก็ให้หา เอ็น พี ซี ที่เป็นรูปเอ่อหาก่อนอยู่ไหนวะอ่าเป็นรูปหน้าวัวนะครับจำได้ใช่ไหมเพราะตอนที่เราซื้อของจับม้าก็คือเราต้องมาหาคนที่เป็น เอ็น พี ซี ที่มีรูปหน้าวัวเช่นเดียวกันนะครับทุกเมืองจะมีหมดอยู่แล้วนะครับก็วิ่งหาได้เลยนะครับ เมืองนี้อาจจะ โอ อาร์ อลังการนิดนึงฮะ โอเคก็คุยเลยนะครับ
家畜を飼うと
ซึ่งอาหารจะอยู่อันแรกเลยเห็นไหมครับ
食料を得ることができます。
เออพยายามอย่าซื้อผ่านทางระบบ ไอตัว ตัว C นะตัว C คือร้านค้าใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราสามารถซื้ออาหารหมาได้นะครับแต่ก็จะเป็นอาหารหมาที่ดีเลยแล้วก็เสียเงิน cash ด้วยนะครับเห็นไหมอ่าพวกเชือกจับม้าอะไรเงี้ยอาหารสำหรับจับม้าหรือแม้กระทั่งตัว อ่าเมล็ดพืชเนี่ยซื้อได้หมดเลยผ่านทางระบบร้านค้านะครับอยู่ตรงไหนก็ซื้อได้แต่มันใช้เงิน cash ไงเพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องกลับมาที่เมืองสำหรับคนที่สายฟรีนะกลับมาที่เมืองก่อนนะครับแล้วก็มาคุยกับคนนี้อาหารจะอยู่อันแรกเลยเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมคลิกให้ดูแล้วล่ะก็จะซื้อเท่าไหร่ก็จัดไปครับมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะเออไม่ได้แพงเท่าไหร่
家畜に興味は
อันนี้คือการเติมอาหารนั่นเองครับผมแบบที่ใช้เงินในเกมนะครับไม่ได้พึ่งเงิน cash นะครับโอเคนะเรามีอาหารแล้วแล้วก็ให้อาหารได้ใช่ไหมครับวิธีการให้อาหารก็ง่ายๆเราแค่คลิกที่ตัวที่มันหิวอยู่แล้วคลิกที่รูปอาหารได้เลยนะแต่ถ้าเกิดมันหิวมากๆเราอาจจะติ๊กตัวถูกตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ อันนี้หมายความว่าไงหมายความว่ามันจะกินจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอองั้นติ๊กอันนี้ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็กดที่รูปอาหารมันก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามก็ทำให้มันเต็มๆไว้กันแล้วกันนะครับก็จะได้ให้หมาหรือว่าให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันคอยเก็บของให้เรานะครับทีนี้ คำถามต่อมาคือแล้วสัตว์เลี้ยงหาได้จากไหนบ้างในตอนนี้นะครับเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยแล้วก็ศึกษามาเนี่ยตอนนี้มันยังหาจากวิธีอื่นไม่ได้นอกจากการซื้อครับผมแล้วซื้อตรงไหนล่ะอ่าก็ร้านค้าครับผมตัว C เหมือนเดิม เลื่อนมาล่างๆจะเจอที่เป็นรูปเท้าเท้าสัตว์เนี่ยแหละครับสามารถซื้อได้เลยนะครับใช้สี่ร้อยครับจะซื้อกี่ตัวก็ได้นะครับไม่ไม่มีปัญหาซื้อได้เลยคำถามต่อมาคือแล้วเราจะซื้อตัวไหนดีใช่ไหมครับอ่าคือจะบอกว่าซื้อตัวไหนก็ได้อะแล้วแต่เราชอบเพราะว่าเวลาเราซื้อมาแล้ว skill มันจะสุ่มครับเราสามารถดูได้ที่ด้านซ้ายตรงเนี้ยบนหัวผมเนี่ยนะที่เป็นรูปอ่าแว่นขยายนะครับดูทีละอันเลยแล้วกันดูรูปก็ได้ใครอ่านไม่ออกอันแรกครับเพิ่มค่าประสบการณ์ของตัว Black Aura นะครับ เขาเข้าใจ Black Aura ใช่ไหมเออมันก็คือไอ้วิญญาณสีดำของเราอะออร่าของเราอะเออมันบอกว่ามันจะได้รับประสบการณ์มากขึ้นนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันที่สองที่เป็นรูปหนังสืออันนี้คือโอกาสที่เราจะได้รับหนังสือมากขึ้น อ่าก็คือมันตกมาเป็นกล่องตกมาเป็นอะไรเงี้ยแล้วจะได้รับหนังสือมากขึ้นนะครับอันที่สามครับเป็นเพิ่มกระเป๋าเห็นไหมครับมีตั้งแต่ห้าสิบถึงสองร้อยเลยอ่าแล้วก็ที่เป็นรูปพวกปลาจอบอ่าต้นไม้แล้วก็ การตัดไม้อันนี้ก็คือเป็นพวก skill เป็น life skill ของเราใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดว่าไปตกปลานะจะได้ค่าประสบการณ์มากขึ้นนะครับไป ทำนู่นทำนี่ได้รับค่าประสบการณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับต่อสู้ในพื้นที่จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นคือแทบจะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ทั้งนั้นเลยนะครับยกเว้นตัวน้ำหนักกับการที่เราจะได้รับหนังสือ skill มากขึ้นนั่นเองอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบอันไหนนะครับงั้นก็เดี๋ยวผม ซื้ออีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับพอดี cat ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจะไปเปิดกาชาปองก็ โอ้ <laughs> โหเกลือเกลือแล้วเกลืออีกนะครับเอาเป็นอินซีก็แล้วกันนะฮะเอ้ยแต่อินซีผมซื้อไปแล้วเนาะนี่ก็ซื้อไปแล้วคราวนี้เอาเป็นแมวบ้างดีกว่าครับจัดไปครับผมสี่ร้อยนะครับตัวหนึ่งนะฮะจัดไป โอเคครับผมแล้วก็กดด้านขวาครับกดใช้เลยครับให้แมวมันออกมาเลยครับได้รับ skill จากการตัดไม้นะครับมากขึ้นไม่ใช่ skill ขอโทษได้รับ อี เอ็กซ์ พี จากการตัดไม้มากขึ้นนะครับโอเคด้านขวาตั้งชื่อหน่อยนะครับ cat อืมโอเคอ่ะ เรียบร้อยครับผมเข้าใจอย่างอ่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราอยากจะได้ตัวไหนเป็นหลักนะครับแล้วเราก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะได้ skill ตามที่เราต้องการหรือเปล่านั่นเองเอาล่ะถ้าเกิดเราอยากจะผสมพันธุ์เนี่ยให้ rank ของมันเนี่ยสูงขึ้นทำอย่างไรอย่างแรกเลยครับเราต้องปลดให้มันเนี่ยไม่ตามเราก่อนวิธีการปลดก็คือกดด้านขวาล่างเลยนะครับที่เป็นรูปบ้านเห็นไหมครับกดปุ๊บลูกศรที่อยู่ด้านขวามือของรูปตัวละครสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันจะหายไปเห็นไหมครับอ่าลองเทียบดูก็ได้อันนี้มีลูกศรอยู่นี่คือตามเราอยู่นี่ก็คือตามเราอยู่นะครับเราก็กดด้านขวาล่างเพื่อที่จะให้มันยกเลิกการตามก่อนแล้วถ้าเกิดเราอยากให้มันกลับมาตามใหม่ก็เหมือนเดิมคลิกที่เดิมด้านขวาล่างมันจะกลับมาตามใหม่นะครับงั้นเราก็ต้องปล่อยสองตัวนะครับให้มันกลับไปที่บ้านเราก่อนนะครับแล้วก็ดูด้านขวาบนครับเมนูที่สองเห็นไหมครับเสร็จแล้วเราก็เลือกสองตัวเลยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเลเวลสิบเนาะเห็นว่าสเปโร่ผมเลเวลเก้าก็สามารถที่จะ ผสมพันธุ์กันได้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มันจะให้เราเลือกรูปลักษณ์ครับ ว่าเราอยากจะได้ main เป็นอะไรนะครับ ผมก็เลือกเป็น sparrow แล้วกันนะครับ ก็ชอบนกมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านบนครับมันให้เลือกครับว่าเราจะเอา skill อะไรนะครับ ซึ่ง skill ด้านซ้ายของผมของตัว sparrow อ่ะ buff ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมผมก็อาจจะเลือกแค่อันขวาอย่างเดียวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มด้านล่างสุดเลย มันก็จะ confirm มาว่า โอเค เราให้ sparrow เป็นหลัก แล้วก็ skill ที่จะตามมาด้วยเนี่ย skill ของอันแรกเนี่ยจะเป็น skill รูปหนังสือนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเรากด สอง อันเลยดูนะ ถ้าเกิดเรากด สอง อันเลยมันจะสุ่มเห็นไหมครับ อืม อันนี้ก็แล้วแต่ดวง <laughs> ผมเลือกหนังสือก็แล้วกันนะครับ เอาจัดไป โบ๊ะเข้าให้ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ Sparrow ของผมนะครับ ขึ้นกลับมากลายเป็น สอง ดาวนะครับ แล้วก็ดัน skill สุ่มได้ได้ skill อันเดิมอีก อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปผสมพันธุ์ต่อก็ได้นะครับ อ่ะดูด้านขวาครับ เราก็ตั้งชื่อได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ตั้งชื่อเดิมแล้วกันนะครับ Sparrow เหมือนเดิม Sparrow โอเค เรียบร้อยครับผมอ่ะแล้วก็จะได้นกขั้น สอง แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับขั้น สอง แล้วมันยังไงเหรอ ขั้น สอง แล้วก็คือมันมี skill passive สอง อันนั่นเองนะครับสองอันเห็นไหมครับ อืมนะก็ตามนี้ครับวิธีการผสมพันธุ์สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นราวๆนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้เกมนี้มันมีวิธีการจับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นมาบ้าง เพราะอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นการแบบนะบังคับให้เราต้องต้องเติมเงินน่ะ ถ้าเราไม่เติมเงินก็ได้นะ ก็อาศัยทำ quest ประจำวันทำ quest ไปเรื่อยๆให้ได้ Black Pearl ครบ สี่ร้อย แล้วก็ไปซื้อตัวใหม่ เข้าใจใช่ไหมเออ นั่นแหละก็จะเป็นราวๆนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็หยุดซื้อละสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมรอแบบเผื่อในอนาคตอาจจะมีอีเวนต์หรือมีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเพิ่มเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ